สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูวรรณเช่นเคยนะคะ และวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของความหมายของบริการค่ะ บริการหมายถึง สิ่งที่สร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้รับบริการ เพื่ออำนวยความสะดวกและตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ เช่น การตัดผม การโดยสารรถยนต์ การชมภาพยนตร์ การไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล ดังตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้เด็กๆได้ดูก็คือบริการตัดผมนะคะ คุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ลองทบทวนการทำใบงานที่1นะคะ ให้นักเรียนเขียนบริการที่เห็นหรือที่นักเรียนรู้จักในชีวิตประจำวัน คุณครูวรรณจะยกตัวอย่างให้1ข้อนะคะ เช่นบริการซักรีด หรือเมื่อกี้ที่คุณครูยกตัวอย่างรูปภาพไปเด็กๆจำได้ไหมคะ คืออะไรเอ่ย ก็คือการบริการตัดผมนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่เหลือเด็กๆลองทบทวนนะคะ ลองสังเกตแล้วมาเขียนลงในใบงานให้คุณครูวรรณด้วยนะคะ ต่อมาใบงานที่2ให้นักเรียนวาดภาพระบายสี การบริการที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ในชีวิตประจำวันของนักเรียนมีการใช้บริการอะไรบ้างไหมคะ เช่น บริการรถโดยสารประจำทาง หรือบริการตัดผม บริการซ่อมนะคะ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้นะคะ เด็กๆลองวาดรูปมาให้คุณครูวรรณได้ดูบ้างนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะนักเรียนทุกคน และพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ